กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรสงขลาและหลักสี่จตุจักร จะเลือกพรรคไหนดีครับ จะสั่งสอนพรรคไหนดี พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใน3แห่งดังกล่าว ผมว่าต้องดูสาเหตุ ว่าทำไมถึงมีการเลือกตั้งซ่อม เหตุมันเกิดจากอะไร ชุมพรสงขลาเนี่ยเกิดจากสสคนเดิม ทำผิดกฎหมาย ศาลพิพากษาจำคุกและถูกจำคุกไปแล้วจึงเป็นสสต่อไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมือง เคลื่อนไหวผิดกฎหมายนะครับ พรรคการเมืองไหนสังกัด ก็คิดเอาเองส่วนที่หลักสี่จตุจักรนั้นดังเหลือเกินครับ ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย บอกว่ามีคดี ถึงที่สุดเรื่องฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงทรัพย์สินเนี่ยแหละครับ จนถูก ศาลสั่งจำคุกจึงขัด คุณสมบัติจะเป็นผู้แทนราษฎร นี่นะครับถ้าเอาหลักนี้คิดง่ายๆเลือกง่ายแล้วครับ จะเลือกคนที่ทำผิดกฎหมายพรรคการเมืองที่ส่งเสริมให้ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า จะสั่งสอนไหม เพราะชุมพรกับสงขลานี่ ดูแล้วสู้กันระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลครับใครเลวน้อยกว่ากัน ใครดีน้อยกว่ากันดีมากกว่ากันชั่วกว่ากันเลวกว่ากัน เลือกมาก็มาเป็นรัฐบาลด้วยกันครับจะเลือกหัวหรือเลือกหางของรัฐบาล จะเลือกเพื่อจะไปยืนยันคำพูดของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ว่าจะไม่ยกมือให้นายกรัฐมนตรีร่วมกับสว250คนหรือไม่อันนี้ก็ง่ายที่สุดครับ แหม ง่ายจริงๆจะสั่งสอนไหม จะสั่งสอนไหมครับเพราะว่าปากเนี่ยกับการกระทำมันคนละเรื่องกันส่วนที่หลักสี่เนี่ยครับแม่เขาเอาออกจากสสนี่แผ่นดินก็สูงขึ้นพอสมควรครับ ผมคิดว่าที่หลักสี่เนี่ยเห็นชัดเจนนะจะต่อสู้กันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทยและฝ่ายโน้นนำโดยพรรคพลังประชารัฐอันนี้ชัดเจนกว่าทางชุมพรเพราะว่าชุมพรกับสงขลา คือการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลไม่รู้จะเลือกไปทำไมอีกก็เป็นรัฐบาลที่สร้างความ เสียหายให้แก่ชาติบ้านเมืองในทุกด้าน สังคมเศรษฐกิจการเมืองแหมมันไปไม่ไหวตบัดสัตว์กันไปมาอย่างนี้ก็แล้วแต่พี่น้องชุมพรและพี่น้องสงขลานะครับเพราะพรรคฝ่ายค้านก็ส่งเหมือนกันนะครับพรรคฝ่ายค้านก็ส่งเหมือนกันแต่หลักสี่เนี่ยผมคิดว่า ต้องให้โอกาสคนที่ทำงานคนที่ต้องการให้ชาติบ้านเมือง มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นต้องเปลี่ยนผู้นำเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่ชี้เห็นได้ว่าคนกรุงเทพไม่ต้องการประยุทธ์จันทร์โอชา คน สงขลา คนชุมพรไม่ต้องการประยุทธ์อ้าวมาเจอทางนี้ก็เจอจุรินทร์อีกไม่รู้จะคิดยังไงครับ <laughs> เลือกกันไปทำไมไม่รู้ครับเสียเงินเลือกตั้งหรือเปล่าไม่ทราบผมจึงแสดงความคิดเห็นนะครับท่านอาจจะเลือกใครก็เลือกไปเถอะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงในทางการเมือง ที่จะทำให้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไม่มีอยู่แล้วปี 2565 จะเป็นปีแห่งการทำงานที่แม่อึดอัดที่สุดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ครับไม่รู้จะไปได้สักกี่น้ำนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้คิดถึงสาเหตุของการเลือกตั้งครับคิดถึงสาเหตุแล้วจะไปสนับสนุนสาเหตุการเลือกตั้งอีกหรือจะสั่งสอนกันแล้วแต่ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ